สนับสนุนโดย carabao โซฟีซูเปอร์อัลตร้าสลิม 0.1 ทีวีอัลทรอน เครื่องดื่มวูดดี้ซีล็อก
กลับเข้าสู่รายการลุ้นล้านล่าฝันแจ็คพอต
และตอนนี้นะคะ ยอดเงินรางวัลแจ็คพอตของเรานะคะ พุ่งสูงไปแล้วค่ะ ตอนนี้นะคะอยู่ที่2,070,000แล้วนะ 71,336 บาทแล้วค่ะ
ว้าว โอ้โห และแน่นอนครับ เพิ่มขึ้นทุกนาทีเช่นเคยครับ ขึ้นอยู่กับคนไทยทั้งประเทศครับ
ใช่ ถูกต้องค่ะ ซึ่งทุกคนนะคะ คนไทยทั่วประเทศมีสิทธิ์ที่จะมายืนอยู่ตรงนี้เพื่อคว้าเงินรางวัลสูงขนาดนี้ที่คาราบาวพร้อมจะแจกนะ
ครับ
อย่าลืมหยิบโทรศัพท์มือถือขึ้นมาและสแกน QR code ด้านล่างตรงนี้เลยนะคะ แล้วก็ติดตามรายละเอียดต่างๆ ผ่านทาง Facebook ของทาง MEMITI ค่ะ และถ้าอยากได้รางวัลนะคะ ประจำสัปดาห์ 1,000 บาทจำนวน 5 รางวัลอย่าลืมไปตอบคำถามประจำสัปดาห์ของเราด้วยนะคะ
ครับ ง่ายๆแบบนี้เลยนะครับก็สามารถคว้าเงิน 1,000 บาทได้แล้วนะครับ
ถูกต้องค่ะ
ตอนนี้ครับกระเป๋าอย่างที่ทุกคนรู้กันครับว่าเหลืออยู่ 5 ใบ
ค่ะ
กับเกมสุดท้ายครับที่ทุกคนเอาใจช่วยอยากจะช่วยคุณนนท์ในการตัดกระเป๋าให้ได้ครับเกม
ครับ
ค่ะ
นี้บอกเลยว่าเข้าทางพี่นุ้ยครับผม
เฮ้ยทำไมอ่ะ
อ้าว
กับเกมที่มีชื่อว่าพระอาจารย์นั่งแท
พระอาจารย์นั่งแท่น
น
กติกา พระอาจารย์นั่งแท่น ทางรายการจะมีแท่นมาให้เลือก2แท่น โดยจะมีเพียงแท่นเดียวเท่านั้นที่เป็นของจริง ดาราจะต้องส่งตัวแทน1คนมารับบทเป็นพระอาจารย์ เพื่อขึ้นไปนั่งบนแท่นที่เลือก หากพระอาจารย์สามารถนั่งอยู่บนแท่นได้ จะเป็นฝ่ายชนะทันที
ขอต้อนรับคุณผู้ชมครับเข้าสู่ตำหนักลุ้นล้านอาจารย์หนุย และในวันนี้ครับอาจารย์นุ้ยและลูกศิษย์ครับทั้งสองคนจะนำโชคมาให้กับคุณนนท์ครับผมอาจารย์ครับสวัสดีครับอาจารย์ครับสวัสดีครับ
เฮงเฮงรวยรวย เฮงเฮงรวยรวย
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะพ่อ
พ่อเป็นไงพ่อสถานที่เป็นไงพ่อโอเคไหมพ่อ
อาจารย์ครับ
ดีมากเลยไม่มีอะไรเข้ามาวุ่นวายในนี้เลยตอนนี้ช่วงชีวิตของเรากำลังโปร่งใส กระเป๋า5ใบจะเหลือกี่ใบไม่เท่าไหร่วันนี้แจ็คพอตแตกแน่นอน
โอ้โห
โอ้
ชีวิตเขาโปร่งชีวิตเขาโปร่งใสใช่ไหมพ่อ
ย
โปร่งใส
แล้วชีวิตพ่อล่ะ
ไม่ค่อยโปร่งเท่าไหร่
อ้าว
พอโล่งๆช่วงนี้มียึดหมดแล้วเงินทอง
โอ้โห
โอ้พ่อเนี่ย
แต่มีรูปประคำอยู่ไม่เป็นไรรูปประคำก็อยู่
ไม่ใช่ลูกประคำนี่พ่อประคำ
โอ้ใหญ่กว่ารูปประคำอีก
ทำไมอ่ะ
ลูกประคำต้องเม็ดเท่านี้
นี่พ่อเลยนะ
พ่อเลย
พระอาจารย์ครับ
ครับ
มีคาถาอะไรมาฝากเราสองคนไหมครับตอนนี้
อนันตปัจจเยอปติเทเทนาอปัตติยาอปติเทเทคืออปัตติโถอปติกึดกึดกึด
พ่อเป็นคนเฮฮา
แน่ใจว่าเป็นคาถาอ๋อพ่อเป็นคนเฮฮา
พ่อสายเฮฮา
นี่ลูกศิษย์อาจารย์หน่อย
นี่อาจารย์อะไรครับ
อาจารย์นุ้ยไง
อ๋อลูกศิษย์อาจารย์หน่อย
นี่เอาคาถาเข้ามา
พ่อครับพ่อตั้งเตาเลยไหมหม้อจิ้มจุ่มมาแล้วพ่อ
ไม่ใช่ครับพี่นี่ไม่ใช่
ใช่
อันนี้หม้อยันหม้อยัน
นี่หม้อยันหม้อยันหม้อยันแล้วนี่เราก็มีข้าวสารเสกนะครับ
ข้าวสารโลโซ
เสกครับผม
ครับผม
อาจารย์เอาทุกเม็ดครับผม
อันนี้ไงพ่อข้าวสารโลโซ
นี่ไง โอ้อาจารย์ก็เตรียมมา
เอา
อ้าว
โอ้
เตรียมมา
ครับพ่อ
อาจารย์เตรียมเองข้าวสารเสก
อันนี้พ่อเขาปลุกเสก
ใช่
โอ้
ปลุกกับมือเลยตื่นเสก
ตื่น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 แล้วเสกตื่นไหม
อะไรนะ
เสกตื่นไหม
ไม่กล้าเล่น เอาเผื่อเขาดู
อ๋อแล้วก็มีควายธนู
บ้า
ควายธนู
โอ้โหอาจารย์นี่โอ้โหขนของมาหมดเลยวันนี้
เอามาทุกอย่างเลยนี่สายวิทย์เห็นไหม
สายศิลป์โอ้อาจารย์เล่นทิ้งไว้
อันใหญ่ต้องสายวิทย์นะ
ใหญ่กว่าวิทย์ศิลป์
ครับผม
นี่สายศิลป์ศิลป์ภาษาศิลป์คำนวณหรือศิลป์อะไรครับ
ครับผม
ศิลปศาสตร์
ศิลป์ภาษา
ครับผม
ทำไมเราเงียบๆเรามีอะไรสักตับหนึ่งไหม
อ๋อแค่ยืนหัวเราะเขาค่ะ
มาลงนะหน้าทอง
อ่ะอาจารย์ครับ
ใช่อยากมาลงนะ
ให้อาจารย์ทำอะไร
วันนี้เนี่ยมันมีอยู่สองแท่น
ค่ะ
อาจารย์ต้องนั่งแท่นให้ถูกต้อง อาจารย์มีเลขที่ชอบไหม1หรือ2หรืออะไรแบบนี้
อยู่ในใจอาจารย์แล้ว
โอ้
อาจารย์จะไม่บอกเดี๋ยวอาจารย์จะเดินไปนั่ง
เรื่องตัวเลข
แล้วอาจารย์จะไม่นั่งธรรมดาอาจารย์จะกระโดดประมาณสัก300
นั่งไงพ่อ
เมตร
โอ้โห
แล้วก็ทิ้งตัวลงตั้ม
สามชั้น โอ้
หลังจากนั้นพาอาจารย์ส่งโรงพยาบาลด้วย
อ้าว
อาจารย์ต้องนั่งให้ได้สิครับ
ไม่มีปาฏิหาริย์เหรอพ่อ
สูงขนาดนั้นกระดูกกูก็หักแล้ว
โอ้
แล้วลูกศิษย์ครับลูกศิษย์ข้าง
พ่อคุยอ่ะ
นะ
ในนั้นมีอะไรครับนอกจาก
เอามาได้เลยหมด
ข้าวสาร
เอามา
อะไรนะฮะ
เสกแล้วมีอะไรอีกไหม
มีอะไรอีกลูกโชว์เขาไปเลย
อยากรู้อยากรู้อยากรู้พระอาจารย์นี่ขลังมาก
เฮ้ยอะไรอ่ะเฮ้ยหนูกลัว
หยิบมา
เป็นท่อตลกฮะ
อ๋อ
อ๋อ
ครับ
ตลกอะไร
อาจารย์เป็นคนเฮฮา
พ่อเป็นคนปลุกเสก
ใช่
ตีปุ๊บตลกปั๊บ
อ๋อยังไงครับผม
ไม่เชื่อไม่เชื่อ
จะถามปุ๊บ
ตอบปั๊บ
ถามปั๊บ
ตอบปุ๊บ
ถามปั๊บปั๊บปั๊บ
ตอบรับปั๊บปุ๊บ
แน่ ปลาอะไรตกใจ
ปลากระดี
ไม่ใช่พ่อ
ปลาอะไรตกใจปลาดุกตกใจไง
ปลาดุก เราพูดปลาดุกนี่
ปลาดุก
อุ้ย ตีปุ๊บตลกปั๊บ
ดี
ปลาดุกอุยตกใจ
ครับ
อ๋อปลาดุกอุ้ย
ครับผมเอาเก็บตา
โอ้โหอาจารย์นำอะไรมาฝากเราเยอะแยะเลย
ปลาอะไรผู้หญิงไม่ชอบ
อ่ะปลาอะไร
ปลาอะไรผู้หญิงไม่ชอบปลาฉลาม
ปลากัดหม้อ
อ้าว
ไม่เกี่ยวอะไรอ่ะ
อะไรอ่ะ
ก็กัดหม้ออ๋อแค่นั้นเลย
ขัดหม้อ
ปลาอะไรควายงง
ปลาอะไรควายงงปลาซิว
ปลาช่อน
อ้าว
ปลาช่อนควายงงไงวะ
เอ้าควายงงควายงงสองตัว
ถามดิ ถามดิถามดิถามดิ
เฮ้ยดีนะเนี่ยเราไม่งงอะ
ไม่เราจะบอกว่าถามดิเราจะบอกว่าถามดิ
ปลาอะไรเบาที่สุด
ปลาอะไรเบาที่สุดปลาซิวปลาเข็ม
ไม่ใช่
ปลาอะไรเบา ฮะ
เตรียมว่าอะไร
อะไรนะ ทำไมเบาจัง
เอ้าก็ยังไม่ได้ยินเบาวะล่ะ
เออว่ะ
เออ
ปลาอะไรสวยที่สุด
เออ
ปลาเงินปลาทอง
ผิด
ปลาอะไรสวย
ปรากฏว่าหนู
เอาไปเลย
ปรากฏว่าเป็นหนู
แล้วก็ขำอยู่คนเดียว
ไม่ใช่เขาจะเสียบเขาจะแทงหนู
คาอะไรชื่นใจคาอะไรชื่นใจ
คา
ค่ะ
อะไรชื่นใจคาแค
คาราบาวแดง
โอ้ย
ถ้ากูตอบคาราบาวมึงจะได้ตีกูไหม
พ่อตอบคาแคร์มันกินได้
ก็ไปแล้วก็ล้างอาทิตย์ก็น้ำก็ชื่นใจ
ชื่นใจเหมือนกัน
พ่อ
โอ้โหผมอยากรู้เลยว่าอันนี้คือสำนัก อาจารย์นุ้ยหรือว่า
อาจารย์นุ้ยกันเอง
ตลกกันมีแต่กันหนูอันนี้อาจารย์หนู
กันเอง
นี่กันเอง
ของเขา5 แถวของพ่อกี่แถว
2 แถวก็เบียด
2 แถวนี่ไปไหนบ้างปากซอยเท่าไหร่
ปากซอย5 บาท
แล้วถ้าเกิดไปสุดเส้นเลยอ่ะ
20
โอเค2 แถวโอเค
ไอ้นี่เขาตลกคณะเราอ่ะ
ตอนพ่อเวลาเหลือไหมตอนพ่อนั่งสมาธิเป็นไงท่องเป็นไง
ฮะ
ตอนพ่อนั่งสมาธิท่องเป็นไงพ่อ
พุทธังรัตนานังธรรมังรัตนานังสังฆังรัตนานังสาธุสาธุสาธุ แล้วยังไงต่อ
แม่น้ำแม่น้ำแม่น้ำยาวกี่เมตรพ่อที่พ่อลุยโชว์
แม่น้ำยาวประมาณ10 เมตร
10 เมตรพ่อเลย
ก้าวแรก
เลยเดิน
ก้าวแรกไม่เป็นไร
ก้าวต่อไป
เริ่มขึ้นมาหัวเข่า ก้าวที่3
เป็นไงพ่อ
โทรศัพท์ไม่มีคลื่น
อ้าวทำไมอ่ะ
มิดคอกูเลย
คล้ายๆกับเมื่อกี้นะหลวงปู่เข็มอยู่นะ
หลวงปู่เข็มคนละที่
เอาคนละที่กัน
เอาอีกเอาอีก
ดูเหมือนเราจะชอบนะเอากลับเล่นที่บ้านไหม
ชอบ
เอากลับเล่นที่บ้านไหม คุณนนท์โอเคไหมครับคุณนนท์พระอาจารย์
สบายใจแล้วนะ
ฝากความหวังไว้ได้ไหม
ได้ครับ
ได้นะครับโอเคเกมของเรานะเราต้องเลือกนะให้พระอาจารย์นั่งแท่นแท่นหนึ่งหรือแท่นสองถ้าพระอาจารย์สามารถนั่งบนแท่นได้ ชนะเลย
โอเค
ตัดกระเป๋าทันที
ค่ะ
ผมให้พระอาจารย์มาปรึกษาคุณนนท์หน่อยดีกว่า
ค่ะ
ว่ามีเลขในใจเหมือนกันไหม
คุณนนท์เป่าหัวให้พ่อหน่อย
เป่าหน่อยเป่าหน่อย
ท่องภาษาแล้วเปล่า
สรุปใครเป็นคนมีคาถา
อาจารย์ต้องเป่าให้เขาสิ
ดูแล้วพระก็ศักดิ์สิทธิ์กับพ่ออีก
เฮ้ยกูหลวงพ่อคำเยอะเลย
โอเค
พุทธมหาอุนะโมพุทธายะวิรัชโยวิรัโคนายังวิรัสาวิรัทาสีวิรัทาสาวิรัอิทิโยพุทธสามานีมามาพุทธสะสวาโหมเพ่งเพ่งพาพาหาหาลือลือ อ่ะมา เลือกอะไร
เป่าหัวเขาด้วยเป่าหัวกลับด้วยเป่ากันกลับ
เฮ้ยยายอาจารย์ไม่ได้สระมา เอามายืนไหว้กันจะสัก
เอาปรึกษา
เอายังไง
เอา
เลขหนึ่ง
ฮะ
หนึ่ง
หนึ่งใช่ไหม
พระอาจารย์ว่าไง
ใจเดียวกับอาจารย์
เอ้ยใจตรงกันด้วย
ใช่
เฮ้ย
ใจตรงกันใจตรงกัน
เอาเป็นว่าตอนนี้เลือกมาแล้วนะคะ อันนี้คือเป็นการกำหนดโชคชะตาเลยนะ ถ้าพระอาจารย์นั่งบนแท่นที่หนึ่งได้ ถือว่าชนะเลยทำสำเร็จกระเป๋าถูกตัดออกพระอาจารย์มีของมีคาถาอาคมจริงๆแต่ถ้านั่งลงไปแล้วพังทลายโอ้โห
ครับ
อันนี้นี่หลอกลวงนะ
อาจารย์ต้องตีลังกา
เดี๋ยวพ่อผม
พรน้ำมนต์หน่อยพรน้ำมนต์หน่อย
ขอคาถาหน่อยค่ะ
ออกไหมมึงจะออกไหม
ยังไม่ออกยังไม่ออกยังไม่ออก
ออกไหม
ไม่ออกไม่ออก
ไหมไม่ออกเจอด้านนี้
ออกแล้วนะออกแล้ว
ออกแล้วพ่อ
ออกแล้วนะครับ
ไล่ก่อนไล่
อย่างนี้ก่อนอย่างนี้นะพระอาจารย์ เลือกหมายเลขหนึ่งนะครับคุณนนท์เลือกหมายเลขหนึ่งจะนั่งที่เลขหนึ่งนะครับส่วนเลขสองลูกศิษย์อยากลองครูผมให้ลูกศิษย์นั่งเลขสอง
อ่ะไปลูกศิษย์
มา
ไป
เชิญทั้งสองคนนะครับ
โอ๊ยโอ๊ยของเข้าแล้ว โอ๊ย โอ๊ย
อุ้ยของเข้าของเข้า
เฮ้ยพี่บอล
ลงลูกลงลงลูก อย่าเล่นอย่าหามากเดี๋ยวมากันบ่อย
มึงเอาชุดกูไปใส่เลยไป
เอางี้พระอาจารย์ครับเชิญที่หน้าแท่นหมายเลข1ครับ
นี่
ส่วนลูกศิษย์ครับลูกศิษย์บอลครับเชิญที่แท่นหมายเลข2
เลื่อนนะระวังนะ
เดี๋ยวขอเชิญคุณนนท์นะคะมาลุ้นใกล้ๆทางนี้ด้วยนะคะมาลุ้นกันว่าพระอาจารย์จะนั่งบนแท่นสำเร็จหรือไม่นะคะ
พระอาจารย์บอกแล้วนะว่าจะกระโดดขึ้นไป300 เมตรนะครับ
ฮะ
เอาอะไรนะ
เบาๆ
อ๋อ แหม่พระอาจารย์ก็ไม่พูดดังๆล่ะ โอเคครับทั้งสองคนประจำที่เรียบร้อยนะครับ
ครับผม
เราจะกระโดดขึ้นไป300 เมตรอย่างที่พระอาจารย์บอกนะครับและไม่เอาเหรอ
3 เซน
3 เซนบอกโอเค3 เซนก็พอนะครับและลงมานั่งบนแท่นนะครับ
ครับ
อาจารย์วันนี้ครับจะมาลองพิสูจน์คาถาของตัวเองครับว่าพระอาจารย์จะทำได้หรือไม่
ขอให้ได้นะ
พระอาจารย์ เชิญ หมายเลขหนึ่งนะครับที่พระอาจารย์เลือกมานะครับ ขอเชิญ พระอาจารย์ นั่งแท่นครับ
เฮ้ย
นั่งสิเราอ่ะเราไม่นั่งอ่ะ
ยังไง
ท่านหนึ่งแบบนี้พระอาจารย์นั่งได้ทำสำเร็จ
อันนี้ยุบนี่ยุบ
ยุบอันนี้ยุบแบบนี้
ยุบเลย
ลูกศิษย์ขอกระโดดอีกทีได้ไหมอะ
ยุบเถอะครับ
ฮะ
ยุบ
ยุบไปแล้วบอลเหยียบบอล
ยก
เหยียบลงไปดิเหยียบลงไปดิ
พี่บอลกระโดดอีกทีนั่งอีกที
ไประวังหลังไม่ดี
อยากลอง
ไม่ดีหลังไม่ดี
เดี๋ยวนั้นมันมีอะไรว่าไม่หลังไม่ดีจริงๆ
จริง
หลังไม่ดีหลังไม่ดี
เดี๋ยวพี่หนูเล็กทำให้
ยังไงเอาเลยหนูเล็ก
กระโดดเลย
ไอ้หนูเล็กระวัง
กระโดดแล้วนั่งเลย
1 2 3ไป
นี่อันนี้ ถ้าไม่สำเร็จจะเป็นแบบนี้ไงแต่พระอาจารย์นั่งแท่นสำเร็จแบบนี้ถือว่าคุณนนท์ทำสำเร็จ
เยี่ยมบอกเลยว่าขนลุกในคาถาอาคมของพระอาจารย์ศักดิ์สิทธิ์มาก
พอแล้วไม่ต้องมาแล้วไม่ต้องมาแล้ว และเข้าใจตรงกันด้วยนะหมายเลขหนึ่งเหมือนกัน
คุณนนท์ก็เลือกพระอาจารย์ก็เลือกและทำสำเร็จแบบนี้แน่นอนนะคะกระเป๋าจะถูกตัดออก1ใบค่ะ
เยี่ยม
จาก5ใบตอนนี้นะคะกระเป๋าเหลือ4ใบแล้วแปลว่าโอกาสในการคว้าแจ็คพอตมูลค่า2ล้านกว่าบาทของคุณนนท์นะคะตอนนี้อยู่ที่1ใน4ค่ะและตอนนี้เราทำการแข่งขันครบทั้งหมด3เกมแล้วนะคะเพราะฉะนั้นฉันจะทำการหยุดเงินรางวัลแจ็คพอตค่ะ
ว้า และผมเชื่อครับว่าตอนนี้คุณนนท์และคนไทยทั้งประเทศครับอยากรู้แล้วครับว่า ยอดเงินรางวัลแจ็คพอตในวันนี้ครับจะอยู่ที่เท่าไหร่
และเงินรางวัลแจ็คพอตในวันนี้ก็คือ
เฮ้ย
โว้
2,000,000 73,397 บาทค่ะ
และตอนนี้ครับเงินรางวัล2 ล้านกว่าบาทครับเข้าไปอยู่ในกระเป๋าใบใดใบหนึ่งเรียบร้อยแล้วครับ
ค่ะและช่วงหน้านะคะเดี๋ยวคุณนนท์จะคว้าแจ็คพอตกลับบ้านไปได้หรือไม่เดี๋ยวมาลุ้นพร้อมๆกันค่ะแต่ว่าช่วงพักโฆษณานี้ใครเบอร์มือถือลงท้ายด้วย97นะคะอย่าลืมเข้าไปที่ Facebook ของทางคาราบาวค่ะแล้วก็โทรเข้าไปให้ไวที่สุดเลยนะคะเพราะว่าถ้าโทรไวคุณจะได้ 5,000 บาทไปครองช่วงนี้พักกันก่อนสักครู่ช่วงหน้ากลับมาลุ้นกันต่อในลุ้นล้าน ล่าฝันแจ็คพอตค่ะ
แจ็คพอ ต